ค์ก่อน แล้วพระองค์จะ ทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลูฮาเลลูยาจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า
แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะ ทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ฮาเลลูฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเล ลูยา ฮา เล ลู ยา ฮา เล ลูยา ฮาเลลู
ยาเด็กๆร้องเพลงนี้อีกรอบหนึ่งจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า
จงแสวงหา แผ่นดินของพระเจ้า
และความชอบธรรม
ของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้
ฮาเลลูยา
ฮาเล ลูฮาเลลู ยา
เด็กๆเราอธิษฐานด้วยกันนะคะเด็กๆหลับตา สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดขอบพระคุณพระองค์สำหรับ การปกป้องและการดูแลที่มาจากพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเด็กๆทุกคนที่มีโอกาสได้มาเรียนได้มาศึกษาที่โบสถ์แต่ละคนนั้นแม้ว่าจะต่างกันแต่ความรักของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็พระเจ้าก็รักเด็กๆทุกๆคนเท่าเทียมกันและพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เด็กๆเหล่านี้ที่จะมีการพัฒนาขึ้นแม้ว่าจะเป็น ชีวิตของเขาเองที่จะได้รับการเสริมสร้างเราขอบคุณพระองค์สำหรับ ทุกๆวันทุกๆเวลาที่พระเจ้าได้อยู่กับเขาและพระเจ้าสอนเขาเราขอบคุณพระองค์ในสำหรับในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เด็กๆได้มีโอกาสได้มาที่นี่เพื่อจะเรียนรู้ถึงพระคำของพระองค์จะมามีเพื่อนใหม่ที่สร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าได้โปรดสถิตให้สติปัญญาแก่เด็กๆทุกคนในการที่เขาจะเรียนรู้ถึงพระคำของพระองค์ในวันนี้ตลอดทั้งวันแม้ว่าเขาจะทำสิ่งใดขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าให้ประทานสติปัญญาให้กับเด็กๆทุกๆคนที่เขาจะมีความชื่นชมยินดีต่อพระคำของพระองค์เพื่อสิ่งเหล่านี้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอฝากทุกๆวันแล้วก็วันนี้ตลอดทั้งวันไว้กับพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน